สวัสดีครับทุกคนแก้วจาก Mobile Photographer นะครับ รีวิววันนี้แก้วอยู่กับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จากทางแบรนด์ Samsung นะ ซึ่งเป็นรุ่นที่ให้ประสบการณ์ในการใช้งานเนี่ยได้ดีไม่แพ้กับรุ่น flagship ของพวกเขาเลยนะครับ แต่ว่ามาในราคาที่ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่ายกว่าเดิมเยอะมากๆเลยนะ นั่นก็คือ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม FE เครื่องนี้นั่นเองครับ ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mobile Photographer ด้วยนะครับ เรามาเริ่มดูงานออกแบบตัวเครื่องของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม FE เครื่องนี้กันดีกว่านะครับ ภาพรวมในเรื่องของงานออกแบบนะ ไม่ว่าจะเป็น Layout ในการจัดวางโมดูลกล้อง ตำแหน่งของสิ่งต่างๆ บริเวณฝาหลัง แล้วก็รอบๆเฟรมตัวเครื่องเนี่ย คือมันมีความเหมือนกับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม Plus แบบมากๆเลยนะครับ แก้วได้ลองเอาตัวเคสของ S ยี่สิบสาม Plus เนี่ยมาใส่กับตัวนี้นะ ผลปรากฏว่าเกือบจะพอดีกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ จะมีแค่สองตำแหน่งเท่านั้นที่มันมีความแบบเหลื่อมๆกันนิดนึงเนาะ ก็คือส่วนโมดูลกล้องแล้วก็ความหนาของตัวเครื่องนะครับ โดยที่ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม FE เนี่ยจะมีความหนาที่มากกว่านั่นเองนะ บริเวณฝาหลังนะครับ วัสดุของเขาเนี่ยจะใช้เป็นกระจกนะ แบบนี้เลย แล้วก็สีของตัวฝาหลังเนี่ยมีให้เลือกเยอะมากๆนะ อย่างสีที่แก้วได้มาเนี่ยก็จะเป็น purple หรือว่าสีม่วงนั่นเองนะครับ แต่สีที่แก้วชอบมากที่สุดที่เขาออกมาเนี่ยจะเป็นสีที่ชื่อว่า Tangerine นะครับ หรือว่าสีส้มนั่นแหละ แต่ว่าถ้าเกิดเราดูแบบผิวเผินเนาะ ดูไกลๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันเหมือนสีชาไทยที่เราชอบกินกันนะครับ ลองมาดูรอบๆตัวเครื่องกันต่อนะครับ เฟรมตัวเครื่องของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม FE เครื่องนี้จะเป็นเฟรมโลหะนะ วัสดุที่เขาเลือกใช้ก็จะเป็นอลูมิเนียมแบบด้านนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ป้องกันรอยนิ้วมือได้ค่อนข้างดีนะ รวมไปถึง Build Quality ต่างๆเนี่ยก็ทำมาได้ดูแข็งแรงมากๆนะครับ แล้วก็ได้รับการรับรอง ไอ พี Rating อยู่ที่ ไอ พี หกสิบแปด ด้วยนะ ตามเหลี่ยมมุมนะ ถ้าเกิดเราเอานิ้วลูบๆไปเนี่ยเราจะพอสัมผัสถึงความคมได้อยู่บ้างนะครับ แต่ไม่ได้ถึงขนาดว่าจะบาดนิ้วนะ อันนี้มีแค่เหลี่ยมคมเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะ ทีนี้ในเรื่องของ feeling ในการจับถือเนี่ย เมื่อเราเอาไปเปรียบเทียบกับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม Plus รุ่นพี่ของเขา ต้องบอกว่าตัวนั้นน่ะจับแล้วยังรู้สึกว่าพรีเมียมกว่า ถึงแม้ว่าจะเป็นเฟรมโลหะเหมือนกันก็ตามนะ เพราะว่าตัวนั้นเนี่ยมันมีการลบเหลี่ยมมุมมาได้แบบเนียนมากๆ แล้วก็ตัวเฟรมตัวเครื่องเขาจะทำเป็นสีแบบกึ่งเงากึ่งด้านนะ มันจะมีการ polish มาที่ดูสวยดูพรีเมียมกว่านี้นะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าตัวนี้มันจะแบบดูแย่อะไรขนาดนั้นนะ ตัวนี้ก็ทำมาได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ บริเวณด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็นที่อยู่ของพอร์ต ยู เอส บี Type C ไมโครโฟน สอง ตัวแล้วก็ลำโพง หนึ่ง ตัวนะครับ บริเวณด้านบนเนี่ยก็จะมีถาดใส่ซิมแบบ Dual SIM แล้วก็จะมีตำแหน่งของไมโครโฟนแล้วก็ลำโพงอีกหนึ่งตัวนะ ส่วนปุ่ม controller ต่างๆเนี่ยจะอยู่ด้านขวามือทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนของน้ำหนักตัวเครื่องของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม FE เครื่องนี้นะครับ จะมีน้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยเก้า กรัมนะ ก็ถือว่าไม่ได้หนักมากแล้วก็ไม่ได้เบาจนเกินไปนะครับ แล้วก็ในแง่ของการเฉลี่ยน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ย แก้วว่าเขาทำมาได้ค่อนข้างดีมากนะ ไม่ได้มีอาการถ่วงไปที่โมดูลกล้องหรือว่าถ่วงไปที่ด้านท้ายของตัวเครื่องเลยนะครับ เวลาเราจับถือใช้งานในแนวตั้งหรือว่าในแนวนอนขณะที่เราถ่ายภาพเนี่ย ก็มี grip ที่ค่อนข้างดีมากนะ ใช้นิ้วล็อกได้ค่อนข้างสะดวกเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองฟังเสียงของลำโพงคู่ใน Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม FE เครื่องนี้กันนะครับ ว่าคุณภาพเสียงของเขาเป็นยังไงกันบ้างเนาะ เริ่มกันที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ ต่อไปจะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
You gather souvenirs, but I will never be your pawn, your pawn, your pawn.
ทีนี้เราพลิกกันมาดูในด้านของหน้าจอกันบ้างนะครับ หน้าจอของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม FE เครื่องนี้จะมีขนาดอยู่ที่ หกจุดสี่ นิ้วนะครับ แล้วก็รูปแบบหน้าจอเนี่ยจะเป็นหน้าจอแบบ flat screen หรือว่าหน้าจอแบนนั่นเองนะ Panel หน้าจอจะใช้เป็น Dynamic AMOLED ทู เอ็กซ์ นะครับ มีค่า refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็ resolution เนี่ยจะอยู่ที่ Full เอช ดี Plus นะครับ แล้วก็สามารถจะเข้าไปปรับพวก Screen Mode ให้มีสีสันตามที่เราต้องการได้ด้วยนะครับ หลังจากที่แก้วได้ใช้งานหน้าจอของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม FE เครื่องนี้นะครับ ในหลายๆสถานการณ์นะ ตลอดเกือบๆสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ต้องบอกว่า experience ที่ได้นะครับ ในเรื่องของการใช้งานแบบ daily use ทั่วๆไปเนาะ เล่นโซเชียลมีเดีย ทำงานใช้พวกการตอบอีเมลอะไรพวกเนี้ย feeling มันไม่ต่างกับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม Plus เลยครับ มันใกล้เคียงกันมากๆนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราไปใช้งานในด้าน Entertainment มันจะเริ่มมีความต่างและในจุดนี้ แต่ว่าไม่ใช่เรื่องในแง่ของการแสดงผลนะครับ แต่มันจะเป็นเรื่องนี้ครับ ขอบของตัวหน้าจอ เดี๋ยวแก้วลองซูมให้ดู ทุกคนเห็นไหมว่าขอบของหน้าจออ่ะ ด้านล่างค่อนข้างหนา ซึ่งเมื่อเราเอาไปเทียบกับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม Plus ที่แก้วใช้งานอยู่ก่อนหน้านี้ เครื่องนั้นนะขอบจอแบบบางมากๆ แทบทุกมุมเลยแทบจะไม่เห็นขอบจออยู่แล้วนะครับ ก็เลยทำให้ในบางครั้งนะ เวลาเราดูคอนเทนต์ที่แบบเต็มจอหรือว่าเวลาที่เราเล่นเกมเนี่ย มันก็จะมี feeling ที่แอบขัดใจเล็กๆ แต่ว่าไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะ อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะครับ ใครที่ ชอบได้แบบขอบหน้าจอบางๆเนี่ย อัพไปเล่นรุ่นบนเลย เชื่อแก้ว จบทีเดียวจ่ายเงินแล้วสบายใจกว่า แต่ว่าถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าแค่นี้ก็พอแล้วไม่ได้รู้สึกว่าเป็นปัญหาอะไรเนี่ย เครื่องนี้ก็พอแล้วครับ สำหรับในเรื่องของความสว่างหน้าจอสูงสุดหรือว่า Peak Brightness เนี่ย แก้วยังไม่ทราบตัวเลขแบบเป๊ะๆนะครับ แต่ว่าหลังจากวันที่ไปใช้งานนอกบ้านในการถ่ายภาพเนี่ย ไปช่วงเที่ยงช่วงบ่ายสอง หน้าจอมันสู้แสงแดดได้ดีมากๆ ก็เลย assume เอาว่าอย่างน้อยนะ ได้ หนึ่งพันสองร้อย nit แน่นอนนะครับ แต่เดี๋ยวไว้ทราบสเปคแบบเป๊ะๆแล้วเนี่ย จะเอามาเขียนไว้เป็นซับไตเติลด้านล่างบอกทุกคนอีกทีนะครับ แล้วก็ตัว Fingerprint Scanner ใต้จอนะครับ ก็มีมาให้เหมือนกับรุ่นพี่ Galaxy S 23+ เลยนะ แค่รูปแบบของตัวเซนเซอร์เนี่ย มันจะมีความแตกต่างกันเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเป็น S 23+ จะได้ Ultrasonic ถูกไหม แต่ว่าตัวนี้จะได้เป็น Optical นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็น Optical ที่ Response ของเขาอะทำมาได้ค่อนข้างรวดเร็วมากเลยนะ เห็นปะ แล้วก็แม่นยำมากๆด้วย แบบแตะไป สิบ ครั้งก็คือปลดล็อกได้ สิบ ครั้งไม่มีพลาดเลยนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็ได้เห็นรายละเอียดภายนอกตัวเครื่องของ Samsung Galaxy S 23 FE เครื่องนี้กันไปค่อนข้างครบถ้วนแล้วนะครับ เราจะมาต่อกันที่สเปคภายในตัวเครื่องกันเลยนะ ในส่วนของตัวชิปเซตนะครับ จะใช้เป็น Exynos สองพันสองร้อย นะ แล้วก็ในส่วนของตัว RAM เนี่ยไม่มีรุ่นที่เป็น สิบสอง กิกนะครับ จะมีแค่ แปด กิกเท่านั้น รูปแบบของ RAM จะเป็น แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Storage เนี่ยจะมีให้เลือก สอง ความจุก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกกับ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ ในเรื่องของ Connectivity เนี่ยก็ให้มาค่อนข้างดีมากเลยนะ Bluetooth เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสาม นะครับ Wi-Fi เป็น Wi-Fi หก อี นะ แล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ให้มาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จเร็วแบบเสียบสาย ยี่สิบห้า วัตต์ แล้วก็เป็น พี ดี สามจุดศูนย์ ด้วยนะครับ แล้วก็รองรับการชาร์จเร็วแบบไร้สายเนี่ยอยู่ที่ สิบห้า วัตต์ด้วยกันนะ ในส่วนของตัว Operation System นะครับ จะเป็น Android สิบสาม ครอบทับด้วย One ยู ไอ เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง นะ แต่ว่าในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ จะได้รับการอัปเกรดเป็น Android สิบสี่ แล้วก็จะได้ใช้ One ยู ไอ เวอร์ชันล่าสุดด้วยนะ สำหรับ Performance ตัวเครื่องในการใช้งานจริงของ Samsung Galaxy S 23 FE เครื่องนี้นะครับ หลังจากอยู่กับแก้วมาเกือบๆจะครบ สอง สัปดาห์แล้วเนี่ย ในเรื่องของการใช้งานที่เป็น daily use เนาะ ใช้โซเชียลมีเดีย ใช้การรับสายโทรออกอะไรแบบนี้ แล้วก็พวกแอปพลิเคชันในการทำงานอย่าง ไลน์ Google Gmail Google Drive อะไรแบบนี้ มันตอบสนองเราได้ค่อนข้างดีมากนะครับ ไม่ได้มีอาการค้างหน่วงหรือว่าแอป crash อะไรแบบนั้นเลยนะ สามารถจะเปิดแอปทิ้งเอาไว้เนี่ยหลายๆแอปได้เลยนะครับ แล้วก็เวลาที่ใช้พวกฟีเจอร์เสริมพวก DeX Mode อะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะเข้าได้อย่างรวดเร็วไม่ได้มีอาการหน่วงเลยนะครับ ให้ Experience เนี่ยที่คล้ายๆกับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม Plus ที่แก้วใช้อยู่ก่อนหน้านี้เลยนะ แล้วก็อีกหนึ่งสถานการณ์การใช้งานนะครับ ที่แก้วได้มีโอกาสไปลองมานะ ก็คือวันที่เอา Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม FE เครื่องนี้ไปทดสอบในเรื่องของกล้องถ่ายภาพนะครับ โดยแก้วเนี่ยเริ่มถ่ายภาพตั้งแต่ช่วงประมาณบ่ายสองแล้วก็ลากยาวเลยนะจนถึงประมาณหกโมงเย็นนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าในช่วงที่เราถ่ายภาพกลางแจ้งเนี่ย เปิดแสงหน้าจอสุด เปิดกล้องเอาไว้ด้วย ความร้อนของตัวเครื่องถือว่ามาเร็วเหมือนกันนะ แต่ว่าเขาจะมาในระดับที่เรายังสามารถจับถือเครื่องได้ตามปกตินะครับ เราก็จะค้างแบบนั้นเนี่ยนิ่งๆไปตลอดเลยนะ ไม่ได้มีการร้อนขึ้นหรือว่าเกิดอาการกล้องตัดอะไรแบบนั้นไม่มีเลยนะครับ แก้วคิดว่าเรื่องนี้สาเหตุน่าจะมาจากว่าเขาได้มีการเพิ่มขนาดของตัว Vapor Chamber หรือว่าระบบระบายความร้อนเนี่ยให้มีไซส์ที่ใหญ่กว่า Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม Plus ซะอีกนะ ก็เลยทำให้ในเรื่องของการใช้งานนอกบ้านเนี่ยตัวเครื่องมันระบายความร้อนได้ค่อนข้างเร็วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเล่นเกมกันบ้างนะครับ อย่างเกมที่แก้วทดสอบก็จะเป็น Merfolk แล้วก็ Legend of Neverland นะ ซึ่งต้องบอกว่าเราสามารถจะปรับตัวกราฟิกเนี่ยได้ในระดับสูงสุดแล้วก็ frame rate อยู่ที่ หกสิบ เอฟ พี เอส แบบนิ่ง ๆ เลยนะครับ แต่ว่าก็เจอการ drop ของ frame rate ได้บางครั้งนะ เวลาที่ผ่านฉากหรือว่ามีการโหลดฉากอะไรแบบนี้ มันก็จะมีการ drop ลงมาบ้างนะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ต้นๆ แล้วพอโหลดเสร็จก็จะกลับไปนิ่ง ๆ เหมือนเดิมนะครับสำหรับในเรื่องของ battery life แล้วก็ Screen on Time นะครับ เอาแบบที่อึดสุดที่แก้วเคยทำได้เลยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หก ชั่วโมง สิบเอ็ด นาทีนะ ซึ่งมันจะเป็นวันที่แก้วแบบเน้นทำงานเป็นหลักอะ่ะ ไม่ได้เปิดหน้าจอขึ้นมาเพื่อใช้ Entertainment หรือว่าใช้กล้องอะไรมากมายนักนะครับ เป็นการแบบตอบแชทลูกค้าตอบอีเมลลูกค้าตาม feedback งานอะไรแบบนั้นซะเป็นส่วนใหญ่นะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นการใช้งานแบบโดยเฉลี่ยนะที่มีการออกไปใช้นอกบ้านด้วย เปิด Google Map ด้วยดู Netflix เล่นเกมนิดหน่อยเนี่ย Screen on Time โดยเฉลี่ยนะครับจะเหลืออยู่แค่ ห้า ชั่วโมง สี่สิบ นาทีเท่านั้นก็คือหายไปประมาณครึ่งชั่วโมงเลยนะครับ ซึ่งอันนี้แก้วต้องบอกทุกคนเอาไว้ก่อนนะครับว่าเป็นการใช้งานผ่าน ห้าจี เป็นหลักนะ แล้วก็ซอฟต์แวร์ที่แก้วใช้ในการทดลองใช้งานเนี่ยจะเป็นซอฟต์แวร์ test แบบติดเครื่องนะครับ ถ้าเกิดเป็นซอฟต์แวร์ขายจริงที่อัพเข้ามาในช่วงวันวางขายเนี่ยอาจจะทำได้ดีขึ้นกว่านี้อยู่พอสมควรนะ อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็ได้เห็นรายละเอียดของตัวเครื่องรวมไปถึงประสบการณ์ในการใช้งานจริงของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม FE เครื่องนี้กันไปค่อนข้างครบถ้วนแล้วนะครับ เราจะมาต่อกันที่ในเรื่องของกล้องถ่ายภาพกันเลยนะ ชุดกล้องหลังของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม FE เนี่ยในแง่ของระยะนะครับ คือเหมือนกับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม Plus เลยก็คือมีกล้อง สาม ตัวด้วยกันนะ กล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล มีค่า f-stop อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ที่เขาใช้จะเป็น ISOCELL จี เอ็น ทรี นะ เหมือนกับใน Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม Plus เลยนะครับ กล้องตัวต่อไปนะครับ ก็คือกล้อง Ultra Wide Angle ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล มีค่า f-stop อยู่ที่ สองจุดสอง นะครับ แล้วก็กล้องตัวสุดท้ายในชุดกล้องหลังนะ ก็คือกล้อง Telephoto สาม เอ็กซ์ ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล มีค่า f-stop อยู่ที่ สองจุดสี่ นะครับ แต่ว่าเซนเซอร์เนี่ยจะเป็นคนละตัวกับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม Plus นะ ตัวนี้จะใช้จากทาง เอส เค Hynix นะครับ จะเป็นในรหัส ไฮ แปดสี่เจ็ด นะ เรามาเริ่มดูภาพจากกล้องแต่ละตัวกันดีกว่านะครับ โดยเริ่มกันที่กล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล ที่ใช้เซนเซอร์ ISOCELL จี เอ็น ทรี ตัวนี้กันนะครับ สำหรับลักษณะของภาพที่เราจะได้จากกล้องตัวนี้นะ เขาจะ process ออกมาเนี่ยเน้นในเรื่องของความสำเร็จรูป เหมือนกับใน Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม Plus แบบเป๊ะๆเลยนะครับ ทั้งในเรื่องของ Dynamic Range แล้วก็คุณภาพไฟล์ detail ต่างๆที่เขาเก็บมาได้เนี่ยมีความใกล้เคียงกันมากๆเลยนะ แล้วก็โทนสีของภาพนะครับ สีท้องฟ้า สีต้นไม้ก็ยังมีความสดเหมือนเดิมนะ การทำ เอช ดี อาร์ ของเขาเนี่ยเวลาที่เราถ่ายภาพย้อนแสงก็ยังทำได้อย่างแม่นยำเหมือนเคยเลยนะครับ มีการเติม sharpness เข้ามาให้ภาพดูคมขึ้น ซึ่งถ้าเกิดใครไม่ชอบภาพที่มันแบบคมจนเกินไปหรือว่ามีสีสันที่จี๊ดมากจนเกินไปเนี่ย แก้วแนะนำนะครับให้ไปโหลดแอปพลิเคชันจาก Galaxy Store นะ ชื่อว่า Camera Assistant นะครับ แล้วก็เราสามารถจะปรับตัว Picture Softener เนี่ยเพิ่มขึ้นมาในระดับ Medium ก็ได้นะครับ จะทำให้ภาพที่ได้เนี่ยจะดูมีความ soft ลงเป็นธรรมชาติมากขึ้น แล้วก็สีสันก็จะดูนวลๆขึ้นนั่นเองนะครับในส่วนของตัว Auto Exposure แล้วก็ Auto White Balance นะครับทำงานได้ค่อนข้างดีมากๆ ในสภาพแสงปกติหรือว่าพื้นที่ที่เป็น Outdoor เนาะแต่อาจจะมีในบางจังหวะนะครับที่เราเดินเข้าตัวตึกไปหรือว่าเราถ่ายภาพย้อนแสงเนี่ย Auto White Balance เขาจะใช้เวลาในการปรับเนี่ยประมาณ หนึ่ง วินาทีถึง สอง วินาทีนะ ก็คือเวลาที่เราแบบสภาพแสงมันเปลี่ยนกระทันหันน่ะให้เรารอแป๊บหนึ่งแล้วค่อยกดถ่ายจะได้สีที่ตรงขึ้นนะครับ ซึ่งจุดนี้แก้วคิดว่ายังไงซะเขาต้องมีการอัปเดตซอฟต์แวร์มาแก้ให้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าอันที่แก้วใช้งานอยู่ตอนนี้เป็นซอฟต์แวร์ test ติดเครื่องนะสำหรับในเรื่องของ Depth of Field หรือว่าการถ่ายภาพละลายฉากหลังนะครับ ก็ทำออกมาได้เหมือนกับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม Plus เลยนะ เราสามารถจะเข้าใกล้วัตถุเนี่ยได้ค่อนข้างมากนะครับ หรือว่าจะใช้วิธีการ crop zoom สอง เอ็กซ์ ในการถ่ายภาพแบบละลายฉากหลังเนี่ยก็ทำได้นะ มี bokeh ที่ชัดเจนขึ้น สวยขึ้น แต่ว่ารายละเอียดเนี่ยยังดีเหมือนเดิม ไฟล์ยังดีเหมือนเดิมเลยนะครับ เรามาต่อกันที่การถ่ายภาพ Portrait ใน Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม FE เครื่องนี้กันบ้างนะครับ สามารถถ่ายภาพ Portrait เนี่ยได้ใน สาม ระยะด้วยกันนะ ก็คือ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ แล้วก็ สาม เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งภาพที่เราจะได้เนี่ยถ้าเกิดไม่บอกว่า มาจาก Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม FE นะ ก็คือเหมือนกับมาจาก Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม Plus ที่แก้วใช้งานอยู่ก่อนหน้านี้นี่แหละครับ การตัดขอบของเขาก็ทำได้เนียนแบบกริบมากๆเลยนะ สีสันของตัวภาพก็มีความสดใสเหมือนเดิมนะครับ Skin tone เนี่ยจะออกมาในแนวทางที่เป็นแบบหวานๆเลยนะ ต่อให้เรายังไม่เปิด Beauty Mode ขึ้นมาเยอะเนี่ย ผิวก็จะมีความแบบสว่างออกหวานๆแล้วนะครับ แล้วก็พวกลูกเล่นโหมดการถ่ายภาพ Portrait ต่างๆเนี่ยก็มีมาให้ค่อนข้างครบถ้วนนะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือก shape bokeh การทำแบบ Dynamic Lighting เลือกตำแหน่งของแสงภายหลังอะไรแบบนี้ก็มีมาให้ค่อนข้างครบถ้วนนะครับ ส่วนระยะที่แก้วชอบมากที่สุดในการถ่ายภาพ Portrait เนี่ยก็คงจะเป็นระยะ สอง เอ็กซ์ แล้วก็ สาม เอ็กซ์ เหมือนเดิมนะ แต่แก้วมีข้อสังเกตให้นิดนึงนะครับ ถ้าเราถ่ายภาพ Portrait ในที่แสงน้อยหรือว่าถ่ายภาพ Portrait ช่วงกลางคืนเนี่ยในระยะ หนึ่ง เอ็กซ์ หรือว่า สอง เอ็กซ์ จะเป็น choice ที่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าตัว Auto Focus ในกล้อง Telephoto สาม เอ็กซ์ ในช่วงกลางคืนเนี่ยบางทีมันมีอาการแบบแอบช้าไปนิดนึงเนาะ แล้วก็เวลาที่เราถ่ายภาพในที่ที่มันไม่มีแหล่งกำเนิดแสงเลยเนี่ย จุดรบกวนจากกล้อง Telephoto สาม เอ็กซ์ จะค่อนข้างเยอะกว่านั่นเองนะครับ เรามาต่อกันที่กล้อง Ultra Wide Angle ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล ที่มีองศาในการรับภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศาตัวนี้กันบ้างดีกว่านะครับสำหรับตัวคุณภาพของไฟล์ภาพที่เราได้จากกล้องตัวนี้ จะทำออกมาได้ดีใกล้เคียงกับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม Plus เลยนะครับ สีสันของภาพที่ได้นะครับ ก็คือจะมีความสดใสเนี่ยใกล้เคียงกับกล้องหลักเลยนะ พวกระบบวัดแสงแล้วก็ซอฟต์แวร์ เอช ดี อาร์ เนี่ยก็ทำงานได้ดีแบบไว้ใจได้เลยนะครับ เวลาที่เราเอาไปถ่ายภาพย้อนแสงไม่ต้องกลัวว่า detail ในส่วนไฮไลท์หรือว่า Shadow จะจมนะ เพราะว่าซอฟต์แวร์สามารถจะดึงกลับมาได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ เรามาต่อกันที่กล้อง Telephoto สาม เอ็กซ์ ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล ที่ใช้เซ็นเซอร์จากทาง เอส เค Hynix ในรหัส ไฮ แปดสี่เจ็ด ตัวนี้กันบ้างดีกว่านะครับ อันนี้แก้วต้องบอกทุกคนเอาไว้ก่อนเลยนะครับว่าตามสเปคเขาเขียนว่า แปด ล้านพิกเซลใช่ไหม แต่เวลาถ่ายภาพออกมาจริงๆแล้วเนี่ย resolution ที่เราจะได้จะเป็น สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ ในเรื่องของคุณภาพไฟล์แล้วก็รายละเอียดที่เก็บมาได้เนี่ยแก้วว่าทำได้ดีใช้ได้เลยนะ โทนสีก็มีความใกล้เคียงกับกล้องหลักนะครับ แต่ว่าในเรื่องของความสดหรือว่า saturation เนี่ยอาจจะ drop ลงมาต่างกันนิดเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็ dynamic range ของภาพนะครับ เวลาที่เราเปิด เอช ดี อาร์ ควบคู่กันไปด้วยเนี่ย ต่อให้เราเอาไปเปรียบเทียบกับภาพจาก Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม Plus แก้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญอะไรนะครับ แก้วเชื่อว่าหลายๆคนนะครับก็จะมีคำถามกันนะว่า Telephoto สาม เอ็กซ์ ตัวนี้ ถ้าเกิดเราซูมในระยะที่มันเกินระยะ Optical ของเขาขึ้นไปเนี่ยหรือว่าเกินระยะ สาม เอ็กซ์ คุณภาพไฟล์มันจะ drop ลงในระยะไหนนะครับ จากที่แก้วได้ไปลองมานะ ถ้าเกิดเราซูมในระยะประมาณ ห้า เอ็กซ์ จนถึง สิบ เอ็กซ์ เนี่ย รายละเอียดที่ได้ยังค่อนข้างดีอยู่ต่อให้เราจะเอามาเปิดบนหน้าจอที่มันมีขนาดใหญ่ๆเนี่ยก็ยังถือว่ารับได้นะครับ แล้วก็ระยะซูมสูงสุดของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม FE นะครับจะอยู่ที่ สามสิบ เอ็กซ์ ก็ถือว่าไกลใช้ได้เลยนะ ตัวไฟล์ในระยะไกลสุดเนี่ยเพียงพอที่เราจะใช้ในการอ่านป้ายอ่านตัวอักษรต่างๆที่ติดอยู่ตามอาคารเนี่ยได้แบบสบายๆเลยนะครับ เรามาต่อกันที่ Nightography หรือว่าการถ่ายภาพในที่แสงน้อยกันบ้างนะครับ เราสามารถใช้งาน Night Mode เนี่ยได้ในกล้องทั้ง สาม ระยะเลยนะ ซึ่งแน่นอนว่าคุณภาพไฟล์ใน Night Mode เนี่ยกล้องหลักจะทำได้ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขามีเทคโนโลยีในการควบรวมพิกเซลนะครับทำให้ได้รายละเอียดในภาพที่ดีขึ้น ความสว่างมากขึ้น แล้วก็มีสีสันที่สวยมากขึ้นนะครับ ซึ่งกล้องอีก สอง ตัวเนี่ยจะไม่มีเทคโนโลยีนี้นะ ส่วนไฟล์ภาพใน Night Mode จากกล้อง Ultra Wide Angle แล้วก็ Telephoto เนี่ยแก้วถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะ แต่แก้วก็ยังแนะนำนะครับ ถ้าเกิดจะใช้กล้อง สอง ตัวนี้ในการถ่ายภาพในช่วงเวลากลางคืนเนี่ยอยากให้เลือกสถานการณ์ที่มันมีแหล่งกำเนิดแสงอยู่ใกล้ๆนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราถ่ายภาพในที่ที่มันมืดสนิทเลยเนี่ย กล้อง Ultra Wide Angle แล้วก็ Telephoto เนี่ยจะได้คุณภาพไฟล์ที่drop ลงมาต่างจากกล้องหลักอย่างชัดเจนนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็ได้เห็นภาพนิ่งจากกล้องหลังกันไปครบถ้วนแล้วนะครับ เรามาดูภาพจากกล้องหน้ากันบ้างดีกว่านะ กล้องหน้าของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม FE เครื่องนี้จะมีความละเอียดอยู่ที่ สิบ ล้านพิกเซลนะครับ ซึ่งคุณภาพของไฟล์ที่ได้เนี่ย ถ้าเกิดเราใช้ในการเซลฟี่ตามปกติ มันก็เป็นกล้องหน้าที่ดีตัวหนึ่งนะครับ ให้detail ที่ดีมี beauty ที่สวย แล้วก็skin tone ค่อนข้างจะออกมาแบบใส ๆ เลยนะ แต่ถ้าเกิดเราเอาไปเปรียบเทียบกับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม Plus เนี่ย เราจะรู้สึกได้เลยว่า Field of View หรือว่าองศาในการรับภาพของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม FE จะแคบกว่าเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เวลาที่เราใช้งานร่วมกับโหมด Portrait ในการละลายฉากหลังเนี่ย การตัดขอบอาจจะยังไม่เนียนเท่ากับรุ่นพี่ แล้วก็ถ้าเกิดเราเซลฟี่ในที่แสงน้อยเนี่ย ก็แอบจะมี noise ที่มากกว่ารุ่นพี่นิดหนึ่งนะครับ อ่าดูภาพนิ่งกันไปครบถ้วนแล้วนะครับ เรามาดูการถ่ายวิดีโอใน Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม FE เครื่องนี้กันบ้างดีกว่านะ Resolution สูงสุดที่เราจะถ่ายได้เนี่ยจะอยู่ที่ แปด เค ยี่สิบสี่ เฟรมนะครับ แต่ว่า setup ที่แก้วใช้งานตามปกติแล้วก็ใช้บ่อยๆ เนี่ย ก็จะเป็น โฟร์ เค สามสิบ FPS นะ ซึ่งตัว โฟร์ เค สามสิบ FPS เนี่ย เราใช้งานได้กับทุกกล้องเลยนะครับ ตั้งแต่ Ultra Wide Angle กล้องหลัก กล้อง Telephoto ไปจนถึงกล้องหน้านะ คุณภาพของไฟล์วิดีโอ โฟร์ เค ในกล้องหลังนะครับ ถ้าเกิดเป็นกล้องหลักกับ Ultra Wide Angle เนี่ย แก้วถือว่าเขาทำมาได้ดีมากๆนะ Auto Exposure หรือว่าการเฉลี่ยแสงในภาพเวลาที่เราถ่ายวิดีโอเนี่ยทำได้ดีมากนะครับ ต่อให้สภาพแสงเปลี่ยนอะไรแบบนี้ เขาจะค่อยๆปรับโดยที่เราไม่รู้สึกว่าภาพมันดูมีแสงวูบวาบอะไรแบบนั้นเลยนะครับ แล้วก็ตัวกันสั่น โอ ไอ เอส ในกล้องหลักนะครับ บอกเลยว่านิ่งมากๆนะ นิ่งเหมือนกับรุ่นพี่ของเขาเลยนะครับ แก้วสามารถจะจับสมาร์ทโฟนไว้ด้วยมือข้างเดียวเนี่ย แล้วก็เดินถ่ายไปเรื่อยๆ มีการ pan ไป pan มา ได้โดยไม่ต้องกลัวว่าภาพจะมีอาการ shake เกิดขึ้นเลยนะครับ แต่ว่าการถ่ายวิดีโอด้วยกล้อง telephoto สาม เอ็กซ์ เนี่ยแก้วไม่แนะนำให้เดินไปถ่ายไปนะ เพราะว่าการกันสั่นของเขามันไม่ได้ดีเท่ากับกล้องหลักนะครับ แล้วก็เวลาที่เราถือถ่ายวิดีโอด้วยกล้อง telephoto ตัวนี้ แนะนำให้ใช้สองมือนะ จะได้ภาพที่นิ่งกว่านะครับ สวัสดีครับทุกคนแก้วจาก Mobile Photographer นะครับ วันนี้เอา Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม FE นะ ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟน flagship ในรุ่นคุ้มค่าของทาง Samsung ในปีนี้ ออกมา field test ในเรื่องของการถ่ายภาพกันนะครับ แล้วก็footage ที่ทุกคนดูอยู่ตอนนี้ก็คือใช้กล้องหน้านะ ของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม FE นี่แหละ โดยจะอัดอยู่ที่ โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ คือกันสั่นในกล้องหน้า โคตรดี แล้วก็องศาในการรับภาพก็ก็ค่อนข้างกว้างนะ แต่ว่าแอบจะรู้สึกว่ามันแคบกว่า เอส ยี่สิบสาม ซีรีส์ปกตินิดเดียวเท่านั้น แต่นอกนั้นคือดีมาก เห็นปะวิดีโอที่ทุกคนดูอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นวิดีโอที่แก้วถ่ายด้วยกล้องหน้าของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม FE นะ ที่ความละเอียด โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยกล้องหน้าตัวนี้ถ่ายได้ที่ โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส เลยนะ แต่ว่าแก้วเลือกจะถ่ายให้มันตรงกับ format ของวิดีโอรีวิวมากกว่านะครับ ซึ่งต้องบอกว่าคุณภาพของไฟล์ โฟร์ เค อ่ะ คือดีมากนะ แล้วก็พวกการปรับ Auto Exposure กับการปรับ Auto White Balance เนี่ย เดี๋ยวลองลองดูนะเวลาที่สภาพแสงมันเปลี่ยน มันปรับได้ค่อนข้าง linear เลยนะ ไม่ได้มีอาการวูบวาบนะครับ อย่างตำแหน่งที่แก้วพูดอยู่ตอนนี้มันจะเป็นย้อนแสงเห็นปะหน้าก็ไม่มืด ฉากหลังก็ยังได้detail อยู่เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดเราหันกลับไปในตำแหน่งที่แสงส่องเราตรงๆเนี่ย เราจะเห็นว่าอ่ะหน้าก็สว่างขึ้น แล้วก็ฉากหลังก็มีdetail เช่นกันนะครับ จุดนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีใกล้เคียงกับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม Plus รุ่นพี่ของเขาเลยนะ ทีนี้ในเรื่องของการกันสั่นเป็นยังไงบ้าง อ่ะลองดู เดี๋ยวแก้วลองเดินให้ดู นี่ออกมาหน้าบ้านตอนเช้า อันนี้คือถือด้วยมือข้างเดียวเลยนะ เป็นไง เดินลงบันไดโชว์เลย เอาไป อ่ะ กันสั่นคือแบบโอเคมากๆสำหรับกล้องหน้านะ แล้วก็ skin tone ในกล้องหน้าเนี่ยเห็นปะ เห็นความใสของมันปะ อันนี้คือไม่ได้เปิด beauty ช่วยนะ อันนี้คือแบบกล้องหน้าสดๆเลย ถือว่าเป็นกล้องหน้าที่ยังให้ feeling ของความเป็น Samsung Galaxy S Series แบบเต็มๆเลยนะครับ ทีนี้ในเรื่องของไมโครโฟนทุกคนคิดว่าไงบ้าง อันนี้คือรอบๆบ้านเนี่ยมันมีเสียงแบบพวกเสียงแอร์เสียงนกอะไรพวกนี้เข้ามานิดนึงเนาะ ทุกคนคิดว่าเขาดูดเสียงพูดได้ดีแค่ไหน แล้วก็ตัดเสียงรบกวนด้านหลังได้ดีแค่ไหนก็ลองบอกกันนะครับ แล้วก็มีเรื่องหนึ่งที่ต้องบอกทุกคนด้วยก็คือกล้องตัวนี้ไม่ใช่ auto focus นะ เป็นแบบ fix focus เห็นปะ เอาเข้ามาใกล้เนี่ย ไม่โฟกัสนู่นไปโฟกัสรถที่อยู่ด้านหลังเห็นไหม ก็ถือว่ามันก็ไม่ได้แย่นะ คือได้กล้องหน้า โฟร์ เค ได้มุมมองที่ค่อนข้างกว้างแล้ว ไม่ได้ auto focus ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เพราะคิดว่าคงไม่มีใครแบบเอาหน้ามาจ่อแบบนี้อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วอะแค่นี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับ
และนี่นะครับก็คือทั้งหมดของรีวิว Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม FE เครื่องนี้นั่นเองนะครับสำหรับราคาค่าตัวของน้องเขาเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด สอง รุ่นย่อยนะ อันแรกก็คือรุ่น RAM แปด กิก Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก นะครับ ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะ อีกหนึ่งรุ่นย่อยนะครับก็คือ RAM แปด กิก Storage สองร้อยห้าสิบหก กิก นะ ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนั่นเองนะครับ และก็แน่นอนว่าเป็น Samsung ทั้งทีเนาะ ในช่วง Pre-order หรือว่าในช่วงที่เปิดขายใหม่ๆเนี่ย เขาก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษมาให้กับทุกคนได้ดูกันนะครับ ไปดูกันว่าเขามีอะไรมาให้บ้าง สำหรับโปรโมชั่นในการสั่งซื้อ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม FE ในช่วงเปิดตัวนะครับ เขาก็จัดมาให้กันแบบเต็มๆ สาม ต่อเลยนะ ต่อที่ หนึ่ง ก็คือเพิ่มความจุเป็น สอง เท่านะครับ สำหรับคนที่ซื้อรุ่น Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก จะได้อัปเกรดนะครับเป็น สองร้อยห้าสิบหก กิก นะครับ มูลค่า สามพัน บาทนะ ต่อที่ สอง ก็คือส่วนลดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อซื้อ Galaxy Watch หก แล้วก็ Galaxy Buds FE นะครับ ในคำสั่งซื้อเดียวกันนะ แล้วก็ต่อที่ สาม นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีโค้ดสิทธิพิเศษจากการลงทะเบียนความสนใจนะ รับเพิ่ม Samsung Care Plus นะครับ ประกันจอแตกประกันอุบัติเหตุเพิ่มอีก หนึ่ง ปีนะ มูลค่า สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ว่าจำกัดเพียง สี่พัน สิทธิ์เท่านั้นนะ สามารถสั่งซื้อ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม FE พร้อมกับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับ ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ไปจนถึง ห้า พฤศจิกายนนี้นะครับ ผ่านทางเว็บไซต์ samsung dot com Samsung Experience Store นะครับ แล้วก็ร้านค้าที่ร่วมรายการนะ ถ้าทุกคนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mobile Photographer ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ